เอ็งไม่เข้าห้องน้ำกันเถอะเอ็งไม่เข้าคนละห้องกันเนาะ โอ้ห้องน้ำมันน่ากลัวไว้เลยนี่ โอ้ยเหม็นก็เหม็น โอ้ยเหม็นแท้
ทำความสะอาดกันเสร็จแล้วเราไปกันเถอะ
เฮ้ย แก ที่นี่มันก็ที่ไหนฮึ
ที่นี่มันก็โรงเรียน Khamsakaesaeng ไง
ห้องน้ำไปทางไหนฮึ
ใครวะทำไมไม่รู้จักห้องน้ำโรงเรียน Khamsakaesaeng
โครงการสุขาดีมีความสุขโอ้ สะอาด แห้ง หอม หอมเลย
โอ้ยเหม็นแท้ๆ โอ้ยเหม็น
โอ้สะอาด หอม แห้ง
คุย หรือว่าจะห้องน้ำถุงทองแค่นี้เอง เฮ้ยเมื่อกี้เองฝันนี่
เมื่อกี้เองฝันนี่ อ๋อก็ใช่ไง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมา เขามีโครงการสุขาดี มีความสุข
อ๋อ เข้าใจแล้ว